ออกรถภายในอาทิตย์นี้นะครับ รับรถก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับบอกเลยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่นะครับติดต่อผมมาเลยรีบติดต่อผมมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะฮะถ้าเกิดชนแบบชนหนักๆเลยนะเขาก็ต้องถอดฝาท้ายเปลี่ยนฝาท้ายนะครับแต่รถคันนี้นะกล้าการันตีนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมเห็นความสบายของผมไหมเห็นไหมโอ้สบายเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์ครับ 0804866598 วันนี้นะครับผมมีรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอเป็นรถ TOYOTA FORTUNER 2.4 V 2WD ปี 2019 นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นเลยครับโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับผมบอกเลยว่าออกรถภายในอาทิตย์นี้นะครับรับรถก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญา4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับทุกท่านนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้าครับด้านหน้าของเขานะจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะ bi-beam LED นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นไฮโดรเจนนะครับใสๆเลยครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฝาครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะครับกระจังหน้าของเขานะเป็นกระจังหน้า3ชั้นนะโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าโครเมียมใหญ่ๆสวยๆแล้วตะแกรงในกันชนมีไว้ให้นะสภาพสีโดยรวมๆแล้วที่เราเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยผมบอกเลยว่า 95% นะครับนะด้านข้างของเขานะครับ ก็มาด้วยล้อแม็กอัลลอยนะครับจะมาด้วยขนาดยาง 265 60 R18 นะครับยางเป็นยี่ห้อดันลอปนะครับยางเป็นยางปี 2024 นะครับ ยางใหม่นะครับดอกนี่เหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะครับสภาพแม็กนี่ไม่มีรอยเบียดนะครับช่วงล่างดีนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนด้านข้างของเขานะครับบันไดข้างมีมาให้ราวหลังคามีมาให้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคิ้วนะครับลิ้นน้ำตัวนอกโครเมียมรอบคันนะครับมือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะคิ้วกันสาดไม่มีมาให้แต่ใครออกรถกับผมเดี๋ยวผมแถมคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะภายในห้องโดยสารนะครับแผงประตูนี้เป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะแผงประตูนี้สวยๆกิ๊บๆนะครับนวมนี่แน่นๆนะครับไม่ยุบนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมโครงสร้างหรือว่า body ของรถคันนี้กันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแน่นมากเลยครับเห็นไหม สวยๆนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมเรียงเม็ดทุกจุดนะครับท่านผู้ชมบอกเลยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่นะครับติดต่อผมมาเลยรีบติดต่อผมมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะฮะ มาดูด้านหลังกันครับด้านหลังนี่เห็นไหม สวยๆนะครับสวยๆเลยนะแผงประตูกริปนะครับนะ นวมนี่แน่นๆนะครับ ส่วนมากผมจะให้ท่านผู้ชมดูพวกโครงสร้างครับดู body นะครับดูช่วงล่างดูเครื่องเกียร์มากกว่านะครับ ไอ้สภาพสีต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ รถคันนี้นะครับปี 2019 นะครับจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วผมบอกเลยว่าถ้าเป็น Fortuner นะครับถ้าไม่ใช่ TRD นะครับจะเป็นดิสเบรก4ล้อตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว TRD นี่จะเป็นดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าจะแตกต่างแค่นี้เองนะตรงนี้อ่ะ ด้านท้ายนะครับอ่ะโห สภาพสีนี่สีดำสีเงาสีช่ำๆเลยนะครับเงากริบเลยเห็นตัวผมเลยนะครับนี่ฮะด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกตรง3นะครับคิ้วรีดน้ำโครเมียมด้านนอกนะครับเห็นไหมรอบคัน ก้านปัดลมฝนหลังคิ้วคาดฝาท้ายโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Fortuner Toyota นะครับนี่อ่ะผมบอกเลยนะเห็นไหมตัวนี้เป็น 2.4 นะครับก็จะไม่มีโลโก้อะไรบอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ในกันชนหลังนะครับก็จะมีไฟทับทิมมาให้นะ park sensor ไม่มีแต่ตรงนี้มีกล้องมองหลัง standard จากโรงงานมาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ ตัว V ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับนี่ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะ ผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถเดิมดูอย่างไรครับนี่ครับดูกันที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยครับจะมีตัวเลขบอกนะครับแล้วก็หัวน็อตเนี่ยก็จะไม่มีการเอากุญแจขยับไปขันนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมเม็ดโอเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างเดิมนะครับน็อตต่างๆไฟน็อตเดิมนะน็อตโช้คเป็นน็อตเดิมสังเกตง่ายๆรถนี้ถ้าเกิดรถชนท้ายมาปุ๊บอะถ้าเกิดชนแบบชนหนักๆเลยนะเขาก็ต้องถอดฝาท้ายเปลี่ยนฝาท้ายนะครับแต่รถคันนี้นะกล้าการันตีนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะครับ ด้านท้ายนะครับอันนี้ผมเอาเบาะแขวนขึ้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมเอาเบาะแถวที่3แขวนขึ้นมันก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับตรงนี้แต่ผมเอาลงนะครับนะเอาลงมาเลยปุ๊บผมเอาลงแบบนี้นะครับ มันก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับแบบนี้เห็นไหมไม่ใช่ว่าเอาลงแล้วไม่มีพื้นที่นะครับเห็นไหม ครบนะครับนี่ พร้อมๆนะครับเห็นไหม พื้นที่ใช้สอยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีมีครับตรงนี้นะ แล้วด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะเป็นพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อจะเอาไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า เอาไว้เป็นสัดส่วนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เหมือนด้านขวาเปียบเลยยางปีเดียวกันนะครับยางใหม่4เส้นนะครับปี 2024 นะครับโอ้โหล้อมุงล้อแม็กนี้สวยๆไม่มีรอยเบียดคัสซีต่างๆสวยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ใครได้ไปใช้กันได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม นี่นะสวยๆนะครับรถทุกคันนะครับที่ผมเอามาทำคลิปมาทำเป็น guideline ท่านผู้ชมดูเนี่ย ผมกล้าการันตีทุกคันนะครับนะและใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไปนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วรถมีปัญหาผมก็ยังมีการรับประกันให้ท่านผู้ชมอีก1 ปี 10,000 โลนะครับตรงนี้อ่ะเห็นไหม สวยๆนะครับรถปี 2019 นะครับโอ้โหรถเท่าไหร่อ่ะ6-5 6 ปีนะครับอยู่สภาพนี้ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยกริบเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนตรงนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถรอบคันแล้วนะครับดูรถรอบคันแล้ว ดูสภาพสี สภาพ ด้านท้ายละเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะดูใต้ฝาโปรงหน้าดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันเป็นรถเดิมจริงไหมแล้วจุดสังเกตอ่ะผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับเห็นไหมจุดสังเกตเลยนะครับจุดสังเกตผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตสัก5จุดพอนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถหน้าเดิมนะครับนี่สังเกตที่หัวน็อตนะครับหนึ่งเลยครับหัวน็อตนี่หัวน็อตนี่จะไม่มีการขยับนะครับจะไม่มีการขยับนะครับว่า รถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับนี่หัวน็อตนี่ไม่มีนะครับฝาสองนะครับฝาโปรงหน้านะครับจะมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหสามนะครับน็อตแก้มต่างๆนะครับเห็นไหม สี่นะครับนี่เห็นไหมคานรับไฟหน้าขวาจะมี R อยู่นี่ครับท่านผู้ชมนะ ห้านะครับนี่ แผ่นเพจด้วยนะจุดที่5นะครับเห็นไหม จุดที่4เนี่ยมันจะมีคานนะมันจะมีคานรับไฟหน้าขวาคานรับไฟหน้าซ้ายคานรับไฟหน้าซ้ายจะมี L นะครับตรงนี้เห็นไหม5จุดครับดูกันง่ายๆแค่นี้เองแล้วชิ้นส่วนอะไรท่านผู้ชมดูนะมันเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับสังเกตจากที่เม็ดอาร์คนะครับหรือว่า mark ต่างๆที่ mark จากโรงงานมาเนี่ยสามารถเห็นไหมท่านผู้ชมนะเป็นแบบนี้นะครับ ว่าเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมนะครับฝาเครื่องต่างๆนี่ก็เป็นฝาเครื่องเดิมนะครับไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะครับ สังเกตนะครับสภาพ ของน้ำยาหล่อเย็นนะครับเห็นไหม น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยถ้าเกิดรถที่มันเครื่องหลวมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันมันจะดันเข้ามาในหม้อน้ำเข้ามาในถังพักน้ำหม้อน้ำนะครับจะทำให้ถังน้ำพักน้ำหม้อน้ำเนี่ยดำนะครับสังเกตกันง่ายๆแล้วท่อแคทก็เป็นท่อแคทเดิมนะครับจากโรงงานเลยครับบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้ 100% นะครับทุกนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าไอตัว Fortuner 2.4V คันนี้มันมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับภายในห้องโดยสารของ Fortuner คันนี้นะครับภายในของจะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลมาจากไหนบ้างก็จะเป็นพวกเบาะนะครับเบาะหนังภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลทั้งคันแล้วตรงแผงประตูแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะนะครับผมบอกเลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานได้ปกตินะครับตรงเบาะไฟฟ้านี่ก็จะมีระบบ Safety SRS Airbag มาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับนี่กุญแจ keyless นะครับแบบนี้นะครับ กุญแจมี2ดอกนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมี2ดอกอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเลย อันนี้นะครับท่านผู้ชมนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งเปลี่ยนท่อแคทท่ออะไรต่างๆเลยครับบอกเป็นรถเดิมๆนะ อันนี้ครับเป็นเสียงเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมนะเป็นเสียงเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะเรามาดูกันเลยครับออปชั่นตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับมี multifunction นะครับ traction control นะครับ paddle shift นะครับสามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้คันนี้จะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับท่านผู้ชมนะจะไม่มี Adaptive Cruise Control แล้วคันนี้นะครับ ปี 2019 ใช้งานมาแล้ว 112,425 กิโลเมตรนะครับหน้าจอแสดงผลของเขาจะเป็น TFT นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะก้านปัดน้ำฝนนี่เป็น manual ไฟใหญ่หน้าของเขาเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะระบบ เครื่องเล่นของเขานะจะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอ touch screen นะครับรองรับ FM ได้ AM ได้ CD ได้ DVD ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับได้หมดครบทุกจุดในเครื่องเดียวนะครับระบบแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะครับตรงนี้เป็นแอร์ออโต้ยังไม่แยกอิสระซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมอิเล็กทรอนิกส์ของเขาก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับ USB AUX มาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะระบบเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้6 speed แล้วระโหมดขับขี่ของรถคันนี้จะปรับได้3โหมดนะครับจะมีโหมด Eco Mode คือโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็โหมด manual นะครับโหมด manual มาให้แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมนะ safety ของรถคันนี้ก็จะมีโหมดการลื่นไถลมีมาให้นะครับตรงนี้ มีโหมดการลื่นไถลมาให้ครับประมาณนี้เบรกมือของเขาเป็นเบรกมือ manual นะครับตรงนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับมีมาให้นะครับที่วางแก้วตรงคอนโซลเกียร์นะครับมีมาให้นะครับที่วางแก้วตรงแผงประตูที่วางแก้วตรงคอนโซลมีมาให้ครบๆนะครับตรงนี้อ่ะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ จะมีใน Fortuner อย่างเดียวนะครับช่องเก็บความเย็นนะครับหรือว่า cool box นั่นเองนะครับจะมีตรงนี้นะครับ เรามาดูเอกสารของรถคันนี้กันนะครับตรงนี้ รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงนะครับนี่เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเห็นไหมตรงนี้เรามาดูกันเลยครับเลขตัวรถนะครับหรือว่าเลขตัวถังนะครับจะเป็น MR0GB3GS 200 057 576นะครับ เลขเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วเป็น 2GD แล้วนะครับ4767237นะครับใช่ไหมเครื่องนะครับ 2,400 ซีซีนะครับ150แรงม้านะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับได้เป็นรถแบรนด์อีกต่างหากนะซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนต้อง Toyota Fortuner นะครับ ผ้าหลังคาท่านผู้ชมเห็นไหม ผ้าหลังคานี่กริบเลยนะครับไม่เป็นขุยไม่มีรอยยันนะครับม่านบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะซ้ายขวาเลยตรงนี้นะครับระบบ safety ที่เห็นก็มี SIS Airbag ตรงพวงมาลัยตรงคนนั่งข้างเสา A ซ้ายขวา แล้วก็ตรงเบาะซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าระบบ safety นี่ก็ไม่น้อยหน้าใครเต็มๆนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กับแถวที่3กันดีกว่านะครับว่าห้องโดยสารแถวที่2เข้าไปแล้วมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วรู้สึกอย่างไรห้องโดยสารแถวที่3เนี่ยเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรจะอึดอัดไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับขึ้นง่ายครับเหยียบบันไดข้างแล้วก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2ครับเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมเห็นความสบายของผมไหมเห็นไหมโอ้สบายเลยนะครับ ระบบ safety ด้านหลังก็จะมีนี่ครับมือลิงหรือมือลาวจับมาให้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักทับแขนที่วางแก้วนะครับมีมาให้นะครับแอร์แถวที่2แถวที่3มีตู้ control แอร์นี่มาให้นะครับเห็นไหมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมาก็มีที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วมีมาให้ซองเก็บเอกสารหลังเบาะมีมาให้ที่แขวนของสัมภาระต่างๆมีมาให้นั่นนี่นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ช่องเสียบ power outlet นะครับนี่ช่องเสียบ power outlet ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมีนะครับ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับต้องมีนะครับขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารแถวที่3กันดีกว่านะครับขึ้นลงยังไงนะครับ ผมไม่บอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เบาะแถวที่2ของ Fortuner เนี่ยสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกอย่างนี้ได้นะครับนี่สไลด์เข้าสไลด์ออกอย่างนี้ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นเบาะห้องโดยสารแถวที่3นี่ เราง้างนะครับ เบาะนะครับแถวที่2ให้มันพับไปลักษณะนี้นะแล้วเราก็เหยียบบันไดข้างเลยครับเหยียบบันไดข้างแล้วเราก็ก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่3นะครับเห็นไหม ห้องโดยสารแถวที่3เนี่ยเบาะของเขานะครับสามารถเอนไปด้านหลังได้ระดับนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับทั้ง2ตัวนะครับหัวหมอนก็เอาขึ้นได้ปกตินะครับผมเข้ามาแล้วนะครับขึ้นง่ายครับเหยียบบันไดข้างแล้วก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารที่แถวที่3 headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับเข้ามาแล้วเข้ามานั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับนี่นะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีมาครบนะแอร์3แถวอยู่แล้วพนักทับแขนช่องวางแก้วต่างๆมีมาครบนะครับ แล้วก็โหมด safety แล้วก็มีมือลิงอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามือราวนะครับท่านผู้ชม เอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับก่อนปีใหม่ได้รถขี่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 080 486 598 เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าช่วงล่างของรถคันนี้ มันจะดีไหมมันจะพร้อมใช้งานไหมไปดูกันก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างของรถคันนี้กันนะครับว่าช่วงล่างของเขาจะพร้อมใช้งานในระดับไหนนะครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะครับ ช่วงล่างด้านหลังของเขานะครับจะเป็นกระบอกโช้คคู่นะครับพร้อมกับสปริงนะครับสังเกตง่ายๆครับว่าช่วงล่างพร้อมใช้งานไม่พร้อมใช้งาน สังเกตจากกระบอกโช้คนะครับถ้าโช้คนะครับมีน้ำมันรั่วซึมออกมานะครับแสดงว่าโช้คหมดอายุการใช้งานแล้วต้องเปลี่ยนนะครับอันเนี้ยถือว่าโช้คยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับสปริงนะครับก็เป็นสปริงเดิมนะครับไม่ล้าแน่นอนนะครับไม่มีการตัดสปริงนะครับเป็นสปริงเดิมจากโรงงานนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยก็มาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังนะครับชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังก็จะมีลูกหมากกันโคลงด้านหลังเนี่ยลูกหมากกันโคลงด้านหลังเนี่ยในลูกหมากเนี่ยก็จะมีจระบีอยู่นะครับเห็นไหมถ้ามันเสื่อมสภาพจระบีมันจะแตกออกมานะครับทำให้เปื้อนนะครับอันนี้เป็น ลูกหมากเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับท่านผู้ชมนะซ้ายขวาเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมตรงนี้นะครับนี่ฮะพร้อมๆนะครับแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายนะครับสังเกตอีกอย่างเฟืองท้ายเนี่ยก็จะมีจุดอัดจระบีนะครับเห็นไหมจะมีจุดอัดจระบีอยู่นะครับดูกันง่ายๆครับถ้าเกิดเฟืองท้ายซีลเฟืองท้ายมันรั่วเนี่ยมันก็จะมีคราบน้ำมันออกมานะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าช่วงล่างหรือว่าเฟืองตรงเฟืองท้ายนี่ดีนะครับ มาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากต่างๆครับโช้คสปริงต่างๆครับลูกหมากกันโคลงครับเห็นไหมดูกันคร่าวๆแบบนี้เลยครับแบบว่า มันพร้อมใช้งานอ่ะไอ้พวกลูกหมากพวกนี้มันมีจระบีนะครับเพื่อหล่อลื่นอยู่นะครับถ้าเกิดมันเสื่อมสภาพจระบีมันจะปิ้นมันจะฉีกมันจะขาดจะกระเด็นออกมานะครับอันนี้ผมดูเลยว่าให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่า มันสวยช่วงล่างมันดีมันพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อนะจะไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปโดดคอสะพานดูสิว่าโดดคอสะพานแล้วลงมาแล้วเนี่ยมันจะ smooth แค่ไหนนะครับไปดูกันครับดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะ test drive ดูนะครับว่าผมโดดคอสะพานแล้วเนี่ยมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมครับมันจะ smooth แค่ไหนนะครับเครื่องเกียร์นี่จะปกติไหมนะครับเดี๋ยวผม test drive ให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ โดดคอสะพานกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมลงมาแล้วนะครับโดดลงมาแล้วนะครับ smooth มากเลยครับไม่มีการตึกแล้วดึงซ้ายดึงขวานะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีนะครับแล้วก็ เครื่องเกียร์นะครับที่ผม เหยียบมาเมื่อกี้เนี่ยฮะ รอบเครื่องปกตินะครับไม่สวิงเครื่องไม่กระตุกเกียร์ไม่กระตุกบอกเลยว่า smooth ทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับชมนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับใครที่ได้ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับคันนี้นะช่วงล่างก็ดีนะครับเครื่องเกียร์ก็ดีนะครับอีกอย่างนะครับออกรถก็ผมนะผมรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีก1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันชิ้นส่วนอะไหล่247 รายการนะครับคิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4 V นะครับ 2WD ปี 2019 สีดำมาขายเท่าไหร่ ไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4 V 2WD ปี 2019 สีดำคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมมาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมเอามาขายราคา 858,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 858,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ ออกรถหรือว่าจองรถภายในอาทิตย์นี้ รับรถก่อนปีใหม่ แน่นอนใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี แน่นอนนะครับ คิดจะออกรถ คิดถึงอาร์ตบิคา 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้า ผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.